สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องผี หวงของผีมาทวงดวงตานะคะ เมื่อหลายปีมาแล้ว เมื่อสมัยที่ ตัวเองยังเรียนครูอยู่นะพี่สาว ตายผูกคอตาย แม่เขาก็ยกรองเท้าให้ น้องสาว ที่กำลังเรียนครูปีหนึ่ง นะคะยกให้แต๋ว รองเท้ายังใหม่ๆไม่ได้ใส่รองเท้าคัชชูหนังอย่างดี ปรากฏว่าตั้งแต่ตีห้ากว่าๆยายกำลังทำขนมทองม้วนอยู่ แต๋วก็มาเรียกยายคันยายคัน เป็นไรล่ะ พี่แดงเรามาทวง ทวงเกิบเอาเอาเกิบกูมาแม่เอาเกิบกูมาแม่มายืนอยู่ตรงบันได โอ้ยเป็นแต่ย่าน นายย่านนายย่านเราบอกว่ารองเท้ากูมึงเอาไปได้จังไดเอาคืนมา ยายก็บอกว่า เขาทำ สังฆทานแล้ว บังสุกุลไม่ใช่สังฆทานทำบังสุกุลให้แล้วก็ยังมาทวงเอาอยู่แสดงว่าจิตเขาคือปกติเขาก็เป็นคนคนหวงหวงสมบัติหวงของอะไรของ เหมือนเสื้อผ้าลูกเขาแต่เล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่ให้ใครเขาก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะไรดู ของของเขาแตะไม่ได้เหมือนยักษ์นี่แหละ <laughs> ยิ่งตายโหงมันยิ่งน่ากลัวนี่จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องว่าหลวงพ่อหลวงพ่อโคกศรีที่ ที่บ้านนับถือไปกราบท่านแทบแทบทุกวันเลยไม่ได้ใกล้นะคะวัดอยู่ไกลบ้านประมาณ ยี่สิบกว่าโลนั่นแหละไปกลับก็เกือบห้าสิบโลนะคะไปบ่อย ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไป นะรถยนต์ก็เอาไป นะคะ ด้วยความที่คุ้นเคยท่านก็วันนั้นก็ทักว่าทำไมหลวงพ่อวันนี้ หน้าคำๆตาก็มองมองเป็นเศร้าๆแล้วก็เป็น ไม่ค่อยสบายใจหลวงพ่อก็เลยเล่าให้ฟังว่า โอ้ยนอนไม่ค่อยหลับหลายวันแล้วไอ้ผีที่มันบริจาคไอ้ ดวงตาให้เนี่ย คือหลวงพ่อเนี่ย ได้รับการบริจาคตา นะคะดวงตา ปรากฏว่า คนที่บริจาค ตอนสมัยมีชีวิตอยู่ก็ด้วยจิตตั้งใจบริจาคอวัยวะต่างๆนะคะหลวงพ่อก็ได้ตา ผีนั้นเป็นผีผู้ชายนะคะ ผีผู้ชายมาแทบทุกวันทุกคืน หลวงพ่อบอกว่าตกกลางคืนมาก็จะมาร้องไห้คร่ำครวญ เอ่อ ไม่ดูไม่น่ากลัวค่ะก็เหมือนคนธรรมดาแต่งตัวเป็นแบบสีทึมๆหลวงพ่อเล่าให้ฟังว่าสีทึมๆ นะคะ ทึมๆนั่งอยู่ในระยะไกลอยู่ประมาณเกือบห้าเมตรไม่กล้าเข้ามาใกล้ นะคะ ก็ถามหลวงพ่อว่าเป็นพระผู้ใหญ่ พระท่านก็ปฏิบัติด้วย ผีไม่กลัวเหรอคะ มันก็กลัวหลวงพ่อนะมันถึงไม่มาใกล้ๆมันก็นั่งอยู่ระยะห่าง แล้วมันก็บอกว่าอยากได้ดวงตาคืนแล้วมันก็ร้องไห้อือหมาก็หอนอยู่ไกล ถามหลวงพ่อว่าท่านกลัวหรือเปล่าหลวงพ่อบอกว่าเป็นพระไม่กลัวหรอกแต่รำคาญ รำคาญมันมาทุกวัน มาแล้วมันก็ร้องไห้คร่ำครวญบางทีก็ทำหน้าตาโกรธแค้น อยากได้ดวงตาคืนเขาบอกว่าอยากได้คืน หลวงพ่อบอกว่าถ้าเป็นอย่างอื่นนี่นะเป็นสมบัติอย่างอื่นหรืออะไรเนี่ยหลวงพ่อเอาให้คืนได้แล้วให้คืน ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่รำคาญทุกวันทุกวันก็จะมาแทบทุกวันเลยนะคะวันพระวันธรรมดามาหมดมาก็มาร้องไห้ ร้องไห้คร่ำครวญ อยากได้ตาคืนอยากได้ดวงตาคืนว่าตัวเอง กลัวว่าไปเกิดชาติภพใหม่ตัวเองจะไม่มีตา นะคะก็มีชีวิตอยู่ก็ไปบริจาคนะคือจิตก็ มีความตั้งใจแล้วตายไปก็ยังมาทวงเอา มาทวงดวงตาห่วง ว่ากลัวตัวเองจะไม่มีตาอีกในชาติภพต่อไป นะด้วยบุญกุศลที่บริจาคตาแล้วก็น่าจะเออจิต อนุโมทนาในบุญกุศลนั้นแล้วก็ไปเกิดในชาติภพที่ดี แต่กลับมาห่วงมาทวงอยู่แทบทุกวันมาทวงตา น่ารำคาญมากบางทีก็ทำท่าฟึดฟัดไม่พออกไม่พอใจแต่ไม่กล้าที่จะทำอะไรหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่า แผ่เมตตาให้แล้วส่งบุญก็ให้แล้วมันบอกว่าไม่เอามาจะเอาตาคืน นะคะนี่ก็เป็นความลำบากใจของหลวงพ่อที่ต้องผจญกับผีอยากได้ตาคืน นะคะดวงตาของหลวงพ่อสายตาที่ได้รับการบริจาคเพราะฉะนั้นใครที่ จะบริจาคอะไรก็ตามก็ต้องตั้งใจดีๆนะคะ นะคะอุทิศให้แล้วก็จิตน้อมรับบุญกุศลนั้น นะคะยังมาห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ให้ไปแล้วก็ ให้ไม่จริงนะคะศรัทธาก็ต้องศรัทธาให้มันเต็มร้อย ไปด้วยความ สุขใจนะคะวันนี้ก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องผีทวงของนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ได้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องผีนานแล้วสวัสดีค่ะ